เกมทายชื่ออาหารใต้ฮิว เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คั่วกิ้ง
เออ
เอาแล้วกองไข่ไข่หอยขมแกงหอยขม แกงหอยขม
เออ ว่าได้สิ
แกงคั่วดิ
แกงส้มปลา
อะไรอะ อะไรอะ
โคตรเผ็ด
แกงไตปลา
เราตอบเหมือนคนคิดว่าตัวเองจะแป้งอีกแล้วอ่ะ
แกงส้ม แกงเหลือง อะไรอะ
รู้
น้ำพริกกุ้งเสียบ
เออ
เป็นของใต้เหรอ
ใช่ใช่
ใบเหลียงผัดไข่
น่ากินว่ะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
หมูสามชั้นตุ๋นต้ม
พี่อันนี้ตอบบ่อยมากครั้งที่แล้ว
อะไรอะ
ไม่รู้อ่ะแม่นี่มีหลายแม่นเยี่ยวเลย หมูฮ้อง
อ๋อ วันนี้เขาเป็นคนใต้เนาะ
อ๋อ ผัดสตอสตอผัดกุ้ง ใส่กะปิด้วย อันนี้ก็คือขนมจีนน้ำยากะทิ
ใต้ดิ
ตอบแกงเหลืองเฉย
อันนี้ก็คือ ไอ้นี่ซี่โครงหมู กระดูกหมูผัดพริก กระดูกหมูผัดอะอะไรวะ
กระดูกหมูผัดใบมะกรูดใส่พริก
ผัดเผ็ดกระดูกหมูก็ไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ใช่
มัสมั่นแกงเหลือง
ไม่ใช่
อะไรวะ
แกงเหลือง แกง
แกงอ๋อ
แกง
ใต้
แกงไม่รู้
แกงใต้ได้
โอ้ยพี่จ๋าพี่นี่ก็
แกงอะไรล่ะ
แกงเผ็ดกระดูกหมู แกง
อ๋องั้นเอาเป็นแกงใต้กระดูกหมู
แกงคั่วกระดูกหมูเหรอ
แกงคั่วพริก
หมึกกระเทียมโอ้ได้
ชอบอ่ะ
หมึกคลุกกะปิ
อ่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ปลาหมึกผัดกะปิ
เอาแล้ว
ทำไมชีวิตหนูแม่งได้ลูกฟุกนี้ตลอด ต้มข่าไก่กุ้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่รู้
พี่จ๋าเห็นป่ะชีวิตหนูได้ลูกฟุกมั่วจนฟุกอะ
อะไร
พี่จ๋าเขาจะยัง
ใบอะไรอ่ะดูใบ
ใบโหระพากุ้ง
ใบที่พี่ยุ้ยตอบไปแล้วอ่ะ
ใบชะพูต้มกุ้ง
ต้มกะทิใบเหลียงกุ้ง
เออ
เออฟังให้แบบมันจมมัน